สี่ สาม สอง หนึ่งปล่อยครับ
เวลาเราสอนนักเรียนบางทีเราก็เสียงดุพูดห้วนๆแล้วก็ฟังแล้วก็ดูเออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอามาปรับปรุงตัวเองเพราะฉะนั้นอาจจะต้องพูดให้มีหางเสียงหน่อยแล้วก็ไม่ดุจนเกินไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ผมจะมาดูว่าผมพูดกับนักเรียนยังไงบ้างเรียกว่าดูวิธีการสอนตัวเองดีกว่า นะครับ reaction ตัวเอง
สิบสี่ สิบเจ็ดอึ๊บ ไป หายใจเข้าขึ้นออกไป ต่ำๆย่อลง อึ๊บ ลงหายใจเข้าขึ้นออก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งย่อค้างไว้นะครับย่อค้างต่ำๆย่อค้างไว้แขนตรงแขนตรงนนค้างไว้นิ่งๆสามสอง หนึ่งโอเคพอ เอ๊บ นิ่งๆไปนนนนไม่ค่อยนิ่งนะไปเอ๊บ ดี ไปเขย่ง เอ๊บลองดู ไหวมานิดเดียว ไป ยกหัวขึ้นคางชิดอก แข็งไว้ ห้า สี่ สาม ยกหัวขึ้นมาคางชิดอก นิ่งๆเลย ขาตรงโอ๊ตขาตรง สิบวิสุดท้ายมา ค้างๆไว้เลย แข็งๆไว้เลย แข็งๆไว้นนขาตรง ค้างไว้เก่งไว้เลยขากว้างๆเลยโอ๊ตมา เอ๊บยกขาขึ้นมา กว้างๆเลยกว้างๆกว้างอีก แข็งๆไว้เลยต่ำๆ
ลัคกี้
แจ่วว้าวเลยอะ โอ้โหน้ำน้ำก็อร่อยนะแต่ว่า หน้าตาน่ากลัวไหม ไข่ลวก
ศูนย์หนึ่ง
อ่าอะไรวะ นี่ครับอ๋อนี่เหรออ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยดิปัง
เฮ้ยสวัสดี
แพ้แพ้ ถึงแพ้ก็เต้นได้บอกไว้เลย